วันหนึ่งพระบระมศาสดาทรงปราลบหญิงสหายของนางวิสาขาในนครสาวัตถีมีกุลมุดอยู่ชุดหนึ่งห้าร้อยคนเห็นคุณงามความดีของเธอนะแล้วก็กลับมาดูที่บ้านเห็นภรรยาของตนโอ้ไม่ได้เสียเสียวสุลีของนางวิสาขาจะไปอบรมสั่งสอนก็ไม่ค่อยจะฟังเพราะตัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็อยากฝากให้นาวิสาขานี่คอยดูแลนี่ก่อนฝากก็มาหาลือกันในหมู่ห้าร้อยคนเออนี่เราถ้าฝากแม่บ้านของเรานะ่ยไปอยู่ใกล้ๆนาวิสาขาคงอยันนิสัยดีขึ้นอีกเยอะทีเดียวเผื่อว่าอยู่ใกล้ชิดนาวิสาขาจะได้ซึมซับเอาความดีของนามากๆก็เลยมาฝากนงะส่วนภรรยาก็ดีใจว่าจะได้ออกจากบ้านง่ายเดินตามนาวิสาขาเนี่ย ไปที่วิหารไปที่สวนมาต่อมาในเมืองสาวัตถีมีการป,าประกาศว่าจะมีวันเมาแห่งชาติตลอดเจดวันดูขณะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นั่นนะไอ้ของอย่างนี้มันยังไปอยู่ตรงนั้นแม่ถ้าเกิดทันก็คงได้เทได้ทุบได้เผาเลยมันไม่ทันมีมโหรสพจัดการดื่มสุราเมลัยตลอดเจ็วันเมาแห่งชาติ แห่งเมืองสาวัตถีแม่บ้านก็จัดเตรียมสุราเพื่อสามีของตนเพราะก็ถือเป็นธรรมเนียมเห็นไหมทำผิดเป็นถูกจนเป็นปกติแล้วก็ไม่รู้ว่ากําลังผิดปกติทีนี้จะรู้ว่าอะไรผิดปกติต้องดูว่าอะไรเป็นปกติปกติคนต้องมีสีหนะ้าไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ผูดปิดนการไม่พูดปได,ปดไม่ดื่มสุรามีอะรนี่ทราบปกติซะก่อนผิดจากนี้ก็ผิดปกติ แต่ที่ี่พอผิดปกติทำยังก็ท่งโผร่ก็ไม่โผลดปลามก็ไม่ปลามปราบก็ไม่ปราบหรือปราบก็ไม่ค่อยจริงยังมันก็จะต้องทำผิดที่มาเป็นถูกกันรักก็ททำกันต่อมาก็เลยเป็นธรรมเนียมสืบเนื่องกันมาเราสามีของหญิงเราเนะี่ยก็เที่ยวเล่นดื่มสรลมเมากันตลอดเจ็ดวันแต่ก็อยากให้ภรรยาดีเห็นไหมไอ้ตัวเองนําเมาอบรมภรรยาแม่บ้านไม่ได้เพราะตัวไม่มีคุณธรรมก็ต้องเอาฝากนางามาไว้ แต่พอถึงวันที่แปดตางก็แยกย้ายไปทํางานทั้งนั้งที่ยังเมาค้างกันอยู่เนะี่ยทีนี้มาถึงแม่บ้านดิก็มาหาลือกันเออนี่เอเอสุราเมลัยที่พ่อบ้านเขาดื่มยังเหลืออยู่นะเนี่ยเออเรามาดื่มมันดีกว่าจะไปเททิ้งก็เสียดายก็หาอุบายไปหานาวิสาขาแล้วกล่าวว่าวิสาขาพวกเราเด้อยากชมสวนช่วยพาเราไปหน่อยเถิด ก็คือหาบรรยากาศในการดื่มสุราแต่อ้างนาวิสาขาจะได้ออกจากบ้านไปได้นากวิสาขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกว่าไปก็ได้แต่ขอให้เราเซส,สา,างงานที่เราค้างอยู่ก่อนเราทำงานเสร็จแล้วลเดี๋ยวเราก็ค่อยไปกันพอทำงานเสร็จหลังจากนัน้นนาวิสาขาก็ไม่ใหญ่และขัดใจใครไม่ขัดคอคนไม่สนจม,มูกมาสนจม,มูกมาเดี๋ยวมา้ามันดีนะมันเจ็บ หัดคอคนนี่เดี๋ยวก็ค่อยออหงุดหงิดขึ้นมาเธอเลยพาหญิงเรานั้นไปชมสวนแต่คิดกันคนละอย่างเธอต้องการที่รีแลกซ์แอนนัเลยเื่อใจสบายกุศลธรรมอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าหญิงเรานั้นแอบบแอบบแอบบซ่อนสุราไมา่อย่างมิชิดหาบรรยากาศที่มันโรแมนติกหน่อยไปอบายง่ายหน่อยแล้วก็พอนาวิสาขาไม่เห็นก็แอบ,บเอาสุรามาดื่ม เดิมแล้วก็เมาเมาไม้กันมากทีเดียววิสาขาเห็นเขาก็โอ้ทำไมเนี่ยพวกนี้ถึงเป็นอย่างนี้นะทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรเลยแล้วเนี่ยไม่ควรจะดื่มทำให้ขาดสติเดี๋ยวเนี่ยคนทั้งหลายก็จะติดเตียนได้ว่า,าว,ว่าวของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าดื่มสุราแล้วก็ทำอาการนั้นไม่สมควร เธอคิดไปถึงนูน่นคิดการไกลจึงมาเตือนพวกนี้ว่าพวกเธอทำสิ่งไม่ดีนะพลอยทำให้เสียมาถึงฉันด้วยถ้าสามีของเธอรู้นะสามีของเธอจะโกรธนะแล้วเธอจะทำอย่างไรอ๋อไม่ต้องห่วงเราได้เตรียมแผนการไปแล้วอันนี้ถือเป็นปฏิบัติการรับแผนการคือเรากลับไปแล้วเราจะแกล้งป่วยแล้วดื่มสุรานหน้าแดงๆนี่มันแนบเนียนดี เพราะว่าเวลาเราบอกสามีว่าอาการไข้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความร้อนกําลังเกิดขึ้นในร่างกายว่หน้าจึงแดง,น,ง,น,น,งาานี่เธอได้กล่าวกับนางวิสาขานี่เธอจะไปคิดอย่างนั้นเดี๋ยวเธอก็จะรู้เองว่าเธอจะเจออะไรนางวิสาขาบอกเลยว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเจออะไรบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องหวง่วงวิสาขาไม่ต้องห่วงพูดกาลังออแอร์ลิ้นไก่สั้นทีเดียวไม่ต้องห่วง ว่าแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านเมื่อไปถึงเรือก็ทําตามแผนที่ได้ตกลงเอาไว้คือทําเป็นป่วยหน้าแดงแต่สิ่งนี้เลยจะไปปิดบงังพอบ้านเพราะพอบ้านมือแชมป์อยู่แล้วเพิ่งเดินมาหยกหยกก็เจ็ดวันนี่นวันที่แปดยังไม่ทันสางรู้เห็นหน้าก็รู้ได้กลิ่นก็รู้คนป่วยกลิ่นอย่างนี้ไม่มีป่วยอะไรในกลิ่นออกมาแอลกอฮอล์นีหนไหมลุยเลย นี่เธอก็ไปแอบดื่มสุรามาแล้วนี่ชี้หน้าเลยนะรู้หรือเปล่าเธอต้อง no alcohol for betel i f e แล้วก็เป็นอย่างที่วิสาขาว่าคือเจอสภาพอย่างนี้จากพ่อบ้านนี่ตีไปตีไปเนี่ยสอนไปเลย no alcohol for betel i f e จำไว้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าต่อมามีอ,อีกรอบหนึ่งเดิมไปรอบแรกเจวันมามีอีกคราว จัดกันมาอีกพอบ้านลุยก่อนแบบเดิมแม่บ้านนี่เอามั่งเพราะว่าเออเมื่อพอบ้านดื่มได้เราก็ดื่มได้ก็เลยไปชวนนางวิสาขาอีกแบบเดิมมาแหละแต่คราวนี้ฉันไม่ไปกับเธอแล้วแหละเธอเนี่ยทำให้ฉันเสียหายในคราวที่แล้วเนี่ยพวกนั้นก็บอกว่าโอ้รับรองคราวนี้เราจะไม่ทําอย่างนั้นอีกเด็ดขาดเอางี้ก็แล้วกันไม่ไม่พาเราไปชมสวน พาเราไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัม hmm. พ oh, so <Yeah. S 2> ุทธเจ้าที่วิหารได้ไหมเธอไปวิหารเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นะถ้าแน่แล้วก็เธอต้องทําให้มันถูกต้องนะไม่เหมือนกับไปเที่ยวชมสวนโดยแอบเอาสุราเข้าไปดื่มถ้าเธอรับปากเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไอคนที่มันมันมีเชื้อพวกนี้เนี่ยก็แอบเอาสุราใส่ไว้ในพาน แล้วก็เอาผ้าผืนใหญ่คลุมปิดบังสุราทำเป็นว่าในนั้นมีพัตตาหารมีทายธรรมที่จะไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์วิสาขาเนี่ยเมื่อทุกคนรับปากเธอก็เชื่อแล้วก็ให้โอกาสครับแล้วก็พาไปวัดประเทตวันไม่ใช่าเธอไม่รู้นะว่าผู้นี้เป็นอย่างไรแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้โอกาสไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้รับฟังธรรมแล้วก็เชื่อมั่นว่า เมื่อฟังธรรมจากพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยจะหักดิบได้เลิกได้อย่างว่าจริงๆพวกมีเชื้อนี่แม้เข้าไปสู่วิหารแล้วยังแอบน้ำสุราขึ้นมาดื่มจนเมาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวัดเนี่ยควรจะห้ามญาติโยมเอาเหล้าหรือบุหรี่เข้ามาในเขตวัดบอกเขตปลอดสิ่งนี้จะดื่มนู่นไปดื่มที่อื่นในสุสานนู่น เดือที่ไหนก็ไปดื่มซะตรงนั้นแต่วัดไม่ใช่นี่เป็นที่อยู่ของพระรัตนตรยัยไม่ใช่ที่ดื่มสุรานี่ดื่มกันเมาแม้เข้าเฝ้าพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าหน้าแดงเลือดฝาดขึ้นทีเดียวนาวิสาขาก็ทราบประโถอาการเมานจะไปบับงอะไรเธอแต่เธอว่าเออก็ยังดีกว่าไปอยู่ในสวนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว จะอารัตานาพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรมแก่หญิงเหล่านั้นแล้วก็จริงอย่างว่าได้กราบอารัตานาให้พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมท,ทีนี้ไอคนเมาเวลาฟังนรมันเมาแล้วมันไม่ได้คิดว่าอยู่ต่อหน้าใครหรอกก็หมดความละอายไปแล้วน้ําเปลี่ยนทิสัยได้เปลี่ยนไปแล้วทีนี้มีเทวดาตนหนึ่งถูกมารเข้าสิงก็บังคับให้เทวดานี้มีความคิดว่า เราจักสิงร่างของผู้หญิงเหล่านี้ไอทีคีเมาส์เนี่ยแล้วจ,จะแสดงอาการประหลาดประหลาดต่อหน้าพระพักพระสัมมาสัมพุทธเจามมา้าของพระสมณะโคดมนี่มาแล้วสิงก็มาเป็นทอดทอดเขาสิงบังคับเทวดาเทวดาทีาท่ถูกสิงก็เข้ามาบังคับเมาในสิงง่ายพราปกติมันก็เหมือนโดนสิงอยู่แล้วทีนี้โดนอีกชั้นหนึ่ง เมื่อโดนสิง็เลยปรบมือหัวเลาะบ้านก็เริ่มร้องรำทำเพลงแต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสายตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในธรรมจักขุของพระองค์ทั้งนั้นท่านทราบหมดเลยลงจึงได้เปล่งพระรสมีจากพระองค์ท่านไปยังหญิงขี้เมาเหล่านั้นเปล่งสว่างไปเลยวกนี้ก็ตกใจสุดขีดไม่เคยเจอ อยู่ๆฉัพันรารงสีเกิดขึ้นก็กลับได้สติโอ้โหอยู่ๆกดแสงเสือออกจากพวกวรกายกันมากันว่าว่าพุ่งมาเลยสร้างเลยสร้างเมาขึ้นมาทันทีเลยแลวกก้วพลงก็หายจากที่ประทับนั่งไปมาให้พวกนี้เห็นแวบไปเลยไปอยู่บนยอดเขาเนี่ยไปยืนอยู่นั่นแล้วเปล่งพระฉัพันรารงสีออกมาปรากฏให้หญิงเหล่านั้นเห็น มีความสว่างในตำราบอกวราดุจพระจันทร์วันเพ็ญถึงหนึ่งพันดวงคือจริงๆแล้วก็เหมือนดวงอาทิตย์แต่ว่าเนียนตาเหมือนดวงจันทร์วาวอมาเลยแล้วพระองค์จึงทรงแสดงธรรมหลังจากแสดงพุทธ,ธานุภาพให้หญิงนั้นสั่งมาใจเปิดพร้อมที่จะรับฟังแล้วพระองค์ลเลยทรงตรัสว่าพวกเธอน่ะมาสู่สำนักของทฐาคตแล้ว ไม่ควรเป็นผู้ประมาทจงตั้งใจฟังทำให้ดีเพราะความประมาทของพวกเธอนี่แหละจึงทำให้เทวดาผู้ถูกมารสิงนั่นได้ช่องเข้าสิงร่างของเธอให้ทําอาการประหลาดประหลาดต่างๆให้พวกเธอทั้งหมดเนี่ยจงทําความเพียรเพื่อขจัดกิเลสอาสวะออกจากใจเสถเธอนี่พระองค์ก็ตรัสออกมาจากยอดเขา แม้ไกลแต่ฟังแล้วเหมือนใกล้เหมือนพระองค์ตรัสอยู่ใกล้ๆอย่างนี้แล้วก็ทรงแสดงธรรมไปเรืร่อยๆในที่สุดบุญเก่าของนางทั้งห้าอได้ช่องก็จึงทำให้ทั้งหมด500ร้อคนได้บรรลุเป็นโสดาปฏิพลเพราะพระบรมศาสดาทรงทราบว่าหญิงเหล่านั้นบรรลุเป็นพระโสดาบัน มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยแล้วจึงเสด็จลงมาจากยอดเขาแล้วก็ทรงมันนั่งประทับณพุทธอาตที่เดิมนาวิสาขาก็ได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่าขึ้นชื่อว่าสุรานี้เนี่ยเป็นของเลวสามยิ่งนักพวกหญิงเหล่านี้แม่นั่งต่อนหน้าพระพักของพระพุทธองค์ก็ยังทำอาการแปลกประหลาดได้ถึงขนาดนี้ นั่นละพิสาขาขึ้นชื่อว่าสุรานี้น่ะเลวสามแท้เพราะจนทั้งหลายเนี่ยดื่มสุรานี้แหละเขาจึงถึงความพินาศย่อยยับไอ้คำว่าพินาศย่อยยับเนี่ยทั้งในปัจจุบันและในปรโลกและในสังสารวัตร